สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pee Smiles Channel ครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับ กับเกมฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับ กับรายการ ฟุตบอลสนุกสนุกกับ Pee Smiles ยังอยู่กับผม Pee Smiles คนเดิมครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกท่านไปรับชมเกมฟุตบอลดีๆเช่นเคยครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมโตโยต้าไทยลีกนัดที่แปดครับ เป็นการเจอกันของระยอง เอฟ ซี พบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับวันนี้ระยอง เอฟ ซี นี่จะเล่นเป็นเจ้าบ้านครับ ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่จะออกไปเยือนครับ วันนี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นพอสมควรครับ พัก ตัวหลักหลายคนเอาไว้ครับ
Well, good evening, everyone, and welcome to what is, in effect, a winter wonderland.
เพราะว่า ในเกมต่อไปนี่
The uh, snow-decorated perimeter of the pitch
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดต้อง เล่นใน
is perfect evidence of this, as indeed evidence of the efforts that the ground staff have made to get all of the white stuff off the playing surface.
ฟุตบอล เอ เอฟ ซีแชมเปี้ยนส์ลีกครับกับ ชลบุรีฮุนได มอเตอร์ แล้วมา ที่สนาม ครับ
The forecasters do say that we will have snow throughout the game,
บุรีรัมย์วัน นี้มาใน เสื้อสีขาวครับ ส่วน ระยอง เอฟ ซีนี่มา
but we have been told absolutely categorically that things aren't expected to get any worse.
ใน ชุดสีฟ้าครับ
The atmosphere is terrific, the turnout, considering the weather, is excellent.
เริ่มเกมครับ เจ้าบ้านจะได้เคลียร์บอลก่อนอยู่ที่สุวัฒน์จันทร์ บุญภา
I do get the sense that a special event is ahead of us.
เปลี่ยนมาให้ยอ ดรัก ยอดรัก บีรัม บีรัม
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
จ่ายกลับมาที่ยอดรัก เอาไม่ผ่านอินเกโซ
Already we're underway here.
มาที่กรกฎกรกฎมาที่กูเอสตากู เอสตาแทงจังหวะนี้มาจะให้บาลาซิส
Has he picked it out? It's been intercepted, and that will come to nothing.
เอา หลุดแล้ว บาลาซิสยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโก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 
And that really is
ออกนำแล้วครับหนึ่งต่อศูนย์
so, so impressive. Well, none of us were exactly sure how that was going to develop, but I'm delighted to see such a happy ending to such a splendid dribbling run.
สำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด จากผู้เล่นหมายเลขสามสิบ เก้า คนนี้ นาเซอร์ บาลาซิ
I mean, he really did fool that defence into wondering what he was going to do next.
ส ดูกันอีกครั้งครับจังหวะนี้ครับ นี่ครับ จากจังหวะความผิดพลาดของแนวรับระยอง เอฟ ซี ครับแล้วนาเซอร์บาลาซิสที่ตามมาเล่น ก็สามารถฉกฉวยโอกาสในจังหวะนี้ได้ครับ นี่ครับดวลกับบาลาซิสแล้วสุดท้ายเป็นนาเซอร์บาลาซิสเอาชนะไปได้ครับ ไม่ฟาวเลยครับแล้วซัดด้วยเท้าขวาไปเลยครับ ออกนำไปก่อนครับหนึ่งต่อศูนย์ มาแล้วครับประตูแรกในเกมนี้
Buriram United take the early advantage.
ต้องมาดูกันว่า ระยอง เอฟ ซี จะสามารถทวงประตูคืนได้หรือไม่ แล้วตอนนี้อยู่ที่ดียุทธวิลัม ดียุทธกลับมาที่ดีประเสริฐ
Buriram United scored early, of course,
ดี ประเสริฐ ทองจีน
and it's one nil.
ทองจีน
Plays it out to the flank.
ยังได้อยู่ระยอง แล้วจ่ายจังหวะนี้
That intervention was very necessary.
มา บุรีรัมย์เก็บได้ มาที่กรกฎกรกฎ จ่ายจังหวะนี้ก็ไม่ดี อ้าว
Great strength, too strong for his opponent.
ยังได้ครับบุรีรัมย์
Buriram United get it back again.
จ่ายคืนกลับ มาอยู่ที่อินเกโซ อินเกโซ
Plays it over to the other flank.
เปลี่ยนแกนมา ให้นฤ บดินทร์แล้ว
He's got options out wide.
นฤบดินทร์จ่ายไหลยาวมาให้บาลาซิสอีกแล้ว บาลาซิสทำไงเปิดจังหวะนี้มา โอ้โห
The keeper, he's read that well.
ได้ลุ้นเลยครับ แต่ว่า ยัง
Rayong F C were impressive in their last outing and brilliantly orchestrated by the manager.
ทำหน้าที่ดีๆครับผู้รักษา ประตูของ
He's a manager who understands how important the bench can be and the timing of substitutions.
ระยอง เอฟซี แล้วกูเอส
If needed, he's quick to make changes.
ตาแทงจังหวะนี้มา สุภชัยใจเด็ดหลุด เดียว
I think he has more than the time being.
สุภชัย สุภชัย เรียบร้อยครับ go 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 go
They're at it again!
สองต่อศูนย์แล้ว
Double quick time!
แล้วคนที่ทำประตูที่สองให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็คือ
I think there's a few players playing offside, but he looks to have been on.
สุภชัยใจเด็ด ดูอีกครั้ง ครับนี่ครับแทงไหลยาวมา
Yeah, he was on.
แล้วสุภชัยใจเด็ดคนเดียวซัดประตูที่สองไปเลย สองต่อศูนย์เรียบร้อยครับสำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด
Buriram United
นำห่างไป
have a couple of goals ready to reply.
อีกหนึ่ง ลูกแล้ว
It's two nil. We're looking at a very different game now.
อยู่ที่สุวัฒน์ จันทร์พุนพา
The command has been established.
อาการหนักแล้วครับระยอง เอฟ ซี ต้องดูกัน ว่า
Just to win it back
จะสามารถทวงประตูคืนได้ไหมในช่วงครึ่งหลัง
to the keeper and try something new.
แล้วกลับ มา ยศพล เปิดจังหวะนี้มา วันนี้ผู้รักษาประตูของบุรีรัมย์นี่เป็นยศพลเทียงดานะครับ พักศิวรักษ์เทศสูงเนินเอาไว้
Buriram United leading with half-time drawn close.
แล้วจังหวะนี้ บาลาซิส มาที่ชิติพัฒน์แทนกลาง ชิติพัฒน์คอสยาวๆมา
Across the field it goes.
กรกฎ สุภชัย สุภชัย แทงยาวมา
That's offside. Yes, it is.
แล้วสุดท้ายกลายเป็นจังหวะล้ำหน้าครับ สองต่อศูนย์อยู่ครับบุรีรัมย์แล้วจังหวะนี้ อยู่ที่สุวัฒน์จันทร์บุญพาสุวัฒน์เล่นมาที่ทองจีน เลซิด้าเลซิด้าโดนแย่งไปกรกฎ กรกฎเปิดจังหวะนี้มาแล้วก็
Hoists it forward. The half-time whistle goes.
หมด เวลาในครึ่งเวลาแรกครับ
As we review the first half. Well, it's looking pretty straightforward.
เป็นเกมครึ่งแรกที่
Got themselves into a, a very good position, so why dither from here?
ออกรถ ออกชาติ อยู่ พอสมควรครับ
Repeat their first half success with a,
เป็นทางเจ้า
another show of strength.
บ้านครับที่โดน
Buriram United
ผู้มาเยือนอย่างบุรีรัมย์ออกนำไปก่อน
so pretty here at half-time.
สอง ต่อศูนย์ครับ
two nil up.
เป็นเกมในช่วงครึ่งเวลาแรกที่ เริ่มต้นได้ดีเลยครับสำหรับ บุรีรัมย์เจ็ด ในช่วงครึ่งแรกนี้ก็ ระยอง เอฟ ซี มี โอกาสได้ ฟรีคิกหนึ่งรอบครับแต่ก็ ยังทำอะไรบุรีรัมย์ไม่ได้ เปอร์เซ็นต์การครองบอลของเจ้าบ้านนี่อยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ผ่านบอล ไปได้ ยี่สิบหก ยี่สิบหก ครั้งครับสำหรับเจ้าบ้าน จ่ายบอลสำเร็จอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ครั้ง ส่วน บุรีรัมย์ยูไนเต็ดนี่ ผ่านบอลได้น้อยกว่าครับ แล้วก็ครองบอลได้น้อยกว่าแต่ก็ สามารถฉกฉวยโอกาสเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นประตูได้สำเร็จครับ และตอนนี้เราจะพักกันสักครู่ครับ เดี๋ยวจะกลับมาชมเกมในครึ่งเวลาหลังกันต่อครับ กลับมาชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับบุรีรัมย์จะได้ บุกคืนบ้าง
The second half gets underway.
จักรพันธ์มาที่อภิวัตร ยศพล
Buriram United are the epitome of solidity.
ธิติพัฒน์ นฤบดินทร์ นฤบดินทร์
They've not conceded in five games.
เปิดจังหวะนี้มา
That a foul? Yes, the uh, referee's given it.
แล้ว มีเสียงนกหวีดดังขึ้นมา ดูกันอีกครั้งครับ เป็นจังหวะของ ระยอง เอฟ ซี ครับที่ไป ทำฟาวใส่ผู้เล่นของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ จะเป็นอินเกโซครับที่เล่นจังหวะนี้ อินเกโซเปิดยาวมา แล้วเคลียร์ออกมาได้กรกฎ
And he's there to clear it.
กรกฎมาที่สุภชัยสุภชัยจะเล่นจังหวะ
Well, the ball's come loose and the chase is on.
นี้ก็ยังติด ผู้เล่นของระยอง เอฟ ซี อยู่ ดีประเสริฐ
Rayong F C have it back and they can go again.
ดีประเสริฐ เปลี่ยนมาให้ยอดรัก ดียุทธ เอาไม่ดีครับจังหวะนี้
Clearly not what he wanted to do.
สุภชัยเก็บ ได้ที่อินเกโซ กรกฎ กรกฎแทงมาให้กูเอสตากูเอสตามาที่สุภชัย สุภชัย มาที่ บา รา ซิส
Gets on the end of it.
บาราซิสวนอยู่แล้ว จ่ายจังหวะนี้มานะลืมบดินซัดไม่ได้ครับ
And the assistant referee has his flag raised for offside.
ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นจังหวะล้ำหน้าครับ
Buriram United have turned to their bench and we're going to have a substitution.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่น ครับ ถอดนัสเซอร์บารา ซิสกับเควิน อินเกโซก็ใส่ สุภโชคสารชาติกับ รัตนากรใหม่ข้ามิครับ ผ่านไปแล้วครับหกสิบสองนาทีแล้วเปิดยาวมาจังหวะนี้
Hill. Well, the ball needed to be better there. That's a wasted chance.
บุรีรัมย์เก็บ ได้ อภิวัฒน์ ชิติพัฒน์แทนกลาง จักรพันธ์ สุภชัย สุภชัยแทงยาว มาแล้วกูเอสตา
Nicely weighted pass.
กูเอสตาได้ไหมไม่ได้ครับลูกที่สามยังไม่มาครับ
He's won it! To get it all wrong. Look, this is alarming because of the ease in which they're, they're getting in behind.
ได้ โอกาสหลุดเดียว แล้ว แต่ ก็ยังไม่เป็นประตูครับดูอีกครั้งครับนี่ครับสุภชัย ไหลมาให้แล้ว นี่ครับ มีคนเดียวครับแต่ก็ ยัง ไม่สามารถทำอะไร ระยองได้ครับ สำหรับในจังหวะเมื่อกี้แล้วตอนนี้อยู่ที่ดีประเสริฐดีประเสริฐ ยอดรัก มาที่ดียุทธดียุทธ
Just brushed off the ball there.
ผ่านนฤบดินทร์ไม่ได้
Forward it goes.
เอาจังหวะนี้ไม่รู้กัน ล้มลงไปครับสุภโชค
That is a promising move.
แต่ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรกลับมาที่ดีประเสริฐอีกทีหนึ่ง
Gets it back. Rayong F C have a free kick.
ฟาวครับ ดูอีกครั้งครับ จังหวะการเข้าสกัดของจักรพันธ์แก้วพรหมครับ เดียโก้หลุยเปิดจังหวะนี้มา แล้วดียุทธซัดจังหวะนี้ก็ยังไม่ได้ยัง ติดบล็อกอยู่แล้ว
It's die-hard defence and the willingness to put his body on the line.
จังหวะนี้อยู่ ที่ กูเอ สตา
Very impressive.
กูเอสตาทำเสียไปแล้ว ระยองระยองโดนแก้ไขได้อยู่ที่สุภโชค สุภโชค จ่ายให้สุภชัย มาที่ กรกฎ
Plays it out to the wing.
กรกฎเลี้ยงลายไปกรกฎ
Great run this, he's covered quite a distance.
แล้วโดนสกัด อยู่ที่ระยองสุภจันทร์บุญพา กลับมาที่ดีประเสริฐ แปดสิบเก้า นาทีแล้วช่วงท้ายเกม แล้วกรกฎกรกฎ ไหลจังหวะนี้มา
Ball through needs to be good here.
กูเอสตา
It could be in here.
ลูกที่สามจะมาไหมกูเอสตาซัด
Chance. Shoots to shoot.
เรียบร้อยครับโก มาจนได้ครับลูกที่สามจาก
The lead
แบร์นาโดกูเอสตา
three is surely done.
ทำจนได้ครับสำหรับประตูที่สาม
The lightness of step, the sharpness of movement, the certainty of finish. Yeah, I think he just thought about trying his luck from further out there, but why bother when you can worm your way through the defence like that?
ดูอีก ครั้งครับ
It's,
นี่ครับ
it's terrific play to, to get through and score.
ไหลมาให้ กูเอสตา ผู้เล่นระยองก็ตามมาแก้ไขแล้วครับแต่สุดท้ายเอาไม่อยู่ครับ ใส่ประตูที่สาม ได้สำเร็จครับสำหรับ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด นี่ครับยิงด้วยเท้าขวา หายจอม ไปในตะข่ายเลยครับ
Oh, now some movement on the bench, and we are going to see a change.
ระยอง ขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นครับเอาภูศิริศ กับเดชา
Yeah, he's run himself into the ground, hasn't he?
สะอาดโฉมเข้า แล้วเอา
And it's, it's good to see that the crowd appreciate his efforts because the...
ยอดรักกับอนุชิตเงินบุคคลออกครับ แต่ก็ ไม่ทันครับ
And that's it. A great day for Italian football.
แล้วก็จบเกมไปเลยครับเป็น
The artists have painted their pretty pictures.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ
We'll be right in it.
บุกมาเก็บชัยชนะในถิ่น
Jim, how do you reflect on what we've seen?
ระยอง เอฟ ซี ไป ได้สามต่อ ศูนย์ ครับ
I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can back that up with an early goal, it just energizes everybody, the whole performance, and I think they were certainly more fluid as a result of the early goal.
จากนัสเซอร์บาราซิสสุภชัยใจเด็ดแล้ว ก็ แบร์นาโดกู เอสตาครับ แล้วตอนนี้เรามาดูไฮ ไลท์กันครับ เริ่มจากนาทีที่สิบจังหวะ หลุด ของ
Many thanks to Jim Beglin.
นาเซอร์ บาราซิสยิง
That's all we have time for.
หนึ่งต่อศูนย์ครับ
Good evening to you.
ผู้เล่นระยองก็เอาไม่อยู่ครับ แล้วถัดมาครับนาทีที่สามสิบเอ็ด เป็นจังหวะของสุภชัยใจเด็ดครับ จากการแอสซิสต์ของแบร์นาโดกูเอสตาครับ นำห่างเข้าไปเป็นสองต่อศูนย์ แล้วเท่านั้นไม่พอในช่วงครึ่งหลังนาทีที่หกสิบเก้า ประตูที่สามก็เกือบจะมาเหมือนกันครับในจังหวะนี้ แล้วในนาทีที่แปดสิบ เจ้าบ้านมีโอกาสได้สัก จังหวะนี้ก็ยังติดบล็อกของบุรีรัมย์อยู่
ไปเก็บหมูก่อนเด้อมาดูทีวี
แล้วในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ จังหวะของกูเอสตาก็ทำจนได้ครับประตูที่สาม จากการ แอสซิสต์ของ กรกฎวิริยะอุดมสิริครับ และก็จบเกมไปเลยครับเป็น ทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ บุกมาเก็บชัยชนะในถิ่น ระยอง เอฟ ซี ไปได้สามต่อศูนย์ครับ ก็เป็นสกอร์ที่ขาดลอยครับ เป็นสามแต้ม อีก เกมของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ และผู้เล่นที่โดดเด่นในเกมนี้ครับ เป็น ผู้เล่นหมายเลขยี่สิบเอ็ดของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เบร์นาโด กูเอสตา และผลการแข่งขันในคู่อื่นครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ด เปิดบ้านเสมอกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดหนึ่งต่อหนึ่ง สุพรรณบุรี เอฟ ซี ชนะ ขาลอยสามต่อศูนย์ครับ ก็เก็บชัยชนะจาก ตราด เอฟ ซี ได้อีกหนึ่งเกมครับสำหรับ สุพรรณบุรี ทางด้านชลบุรีก็ วันนี้ก็ เปิดบ้านเสมอกับ การท่าเรือ เอฟ ซี ไปสองต่อสอง สุโขทัย วันนี้ก็ บุกไปแพ้ให้กับราชบุรีมิตรผลศูนย์ต่อหนึ่ง บี จี ปทุมวันนี้ก็ ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันครับเสียท่าให้ นักเตะสมุทรปราการซิตี้ถึง ถิ่นสมุทรปราการไปสองต่อศูนย์ โปลิสเทโรก็ วันนี้ก็ยังไม่แพ้ครับ สามารถ บุกไปแบ่งแต้มจากพีทีประจวบได้หนึ่งต่อหนึ่งและคู่สุดท้ายครับนครราชสีมามาสด้า เสมอกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปศูนย์ต่อศูนย์ มาดูสรุปตารางคะแนนกันครับ อันดับที่หนึ่งยัง คงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหมือนเดิมครับมี ยี่สิบสี่แต้มครับ อันดับที่สองก็ตามหลังมาครับเป็น ทรูแบงคอกยูไนเต็ดมีอยู่ สิบเก้าแต้ม อันดับที่สาม เป็นทางด้านสมุทรปราการซิตี้ครับ วันนี้ก็ฟอร์มดีเลยครับ สามารถเก็บชัยชนะไปได้อีกหนึ่งเกม อันดับที่สี่เป็น ชลบุรี เอฟ ซี อันดับที่ห้า เป็นโปลิสเทโรครับมีอยู่สิบห้าแต้ม ก็ ติดตามกันต่อไปครับว่า บุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะสามารถ เก็บชัยชนะไปได้เรื่อยๆอย่างนี้ ไป ได้จนจบฤดูกาลหรือไม่ และในฤดูกาลหน้าครับ นักเตะชุดใหม่ก็ จะลง ทำการแข่งขันแน่นอนครับ ในซีซั่นนี้ของเราก็ ทุกท่านอาจจะเห็นนักเตะเก่าไปก่อน แต่ซีซั่นหน้า เจอกับ นักเตะที่ คุณภาพ แบบนี้อีกแน่นอนครับ และในเกมถัดไปที่เราจะกลับมา เจอกันอีกครั้งครับ จะเป็นเกมฟุตบอลในรายการ เอ เอฟ ซี Champions League ครับ เป็นเกมที่สี่ของรอบแบ่งกลุ่มครับ จะเป็นทางด้าน ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ เปิดบ้านรับการมาเยือนของ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เชื่อว่าเกมหน้านี่ต้องเป็นเกมที่สนุกแน่นอนครับ ส่วนจะ สนุกแค่ไหนนั้น ต้องมาติดตามกันในครั้งหน้าครับ สำหรับตอนนี้ก็ ถึงช่วงเวลาสุดท้ายของผมแล้ว ก็ขอบคุณสำหรับ การติดตามตั้งแต่วินาทีแรกจนถึงวินาทีสุดท้ายนี้นะครับ ขอบคุณ ทุกท่านมากครับ และวันนี้ก็หมดเวลาของผมลงแต่เพียงเท่านี้แล้ว คราวหน้ากลับมาพบกันใหม่กับเกมฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับ วันนี้ผมพีสมายขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ